อันคา้จะสั่งอย่างคนมาเล่นพิเศษค่ะโอมายฉันเนนดินไถ่เร็วฮ่าฮ่าฮ่าได้วเวลาัาชาส์นะนาราชาซอมบี้ที่ที่เมือม่อเมื่อโดนฆ่านะก็กลายเป็นซสมมีตัวสุดท้ายและทุกอย่างจะระเบิดแตก